Garmin Edge510 เครื่องนี้เปลี่ยนชิประบบไฟล้างทำความสะอาดตัดต่อวงจรใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดลำโพงกับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยของเดิมนะครับ น้ำเข้ากัด กินบอร์ดนะครับ ส่งผลให้บอร์ดช็อตนะครับ ก็ฝืนใช้งานมานานนะครับ จนสายไฟขาดนะครับ ก็ชิประบบไฟชำรุด ชาร์จไฟไม่เข้าเปิดเครื่องด้วยพลังงานแบตเตอรี่ไม่ติดนะครับ การตัดต่อวงจรใหม่นี้นะครับ ก็เวลาต่อสายชาร์จจะขึ้น 100% นะครับ พอถอดสายชาร์จนะครับ ก็ จะขึ้นพลังงานแบตเตอรี่ปกตินะครับ อันนี้ขึ้น 24% จากตอนแรกที่ไม่สามารถชาร์จไฟเข้าได้นะครับ ตอนนี้ก็ชาร์จไฟเข้าแต่ก็เข้าแบบช้าลงหน่อยนะครับ ก็ ตรงนี้ อาการหนักจริงๆนะครับ เพราะน้ำเข้าก็ถ่ายรูปให้ลูกค้าดูนะครับ รายงาน ก็ขี้เกลือเยอะมากนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ แต่ที่ตรวจเช็คพบเจอนะครับ ตัวเครื่องนี้ชิปรับสัญญาณ ANT บวกของเครื่องนี้ชำรุดนะครับ ไม่สามารถซ่อมได้นะครับ เครื่องไหนก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นชิป ANT บวกถ้าชำรุดมากขนาดนี้ เพราะว่าน้ำเข้าไปช็อตเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ 50-50 ในการซ่อม แต่ก็ตรงนี้ยังสามารถจับสัญญาณ GPS วัดความเร็วได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์แล้วก็รายงานผลตามจริงนะครับ อันนี้มีการกินกระแสปกติ นะครับ ถอดสายชาร์จ เครื่องก็ ทำงานด้วยพลังงานแบตเตอรี่ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ก็ขอบคุณมากครับ